สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์ Facebook คนไทยล้วนเลยนะครับ คนที่กดไลค์จะเป็นคนไทยทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นเพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ-TH นะครับ ก็เจอเว็บไซต์ KMM แบบนี้นะฮะก็เป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็เพื่อนๆคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะครับ พอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนคลิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ โดยใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านแล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ พอสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนย้อนกลับไปที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ พอเข้ามาในหน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอ บริการด้านซ้ายนี่จะเป็นบริการทางเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง นะครับ ว่ามีอะไรบ้างและตรงกลางนี้ก็จะเป็นประกาศสำคัญของทางเว็บไซต์นะครับ ก็เพื่อนๆคอยสังเกตแล้วก็อ่านกันด้วยนะครับ ด้านบนนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มที่ทางเว็บไซต์มีให้บริการนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ให้เราไปคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับ ให้เพื่อนๆเลือกเป็น ถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ และในส่วนของบริการนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกเป็นอันแรกได้เลยนะครับ ถ้าต้องการเป็นไลค์นะครับ หากต้องการเป็นอีโมจิก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์ไลค์แล้วกันนะครับ จากนั้นก็อ่าน ข้อความคำอธิบายครบถ้วนนะครับ และนำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ โดยวิธีการนำลิงก์มาใส่ให้เราไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับ จากนั้นก็คลิกตรงวันหรือเวลาเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะครับ ตรงวันหรือเวลานะครับ แล้วก็ตรวจสอบสถานะด้วยนะครับ ว่าเราเปิดสาธารณะไว้หรือยัง ถ้ายังนะครับ จะคนอื่นจะมองไม่เห็นนะครับ จากนั้นก็คัดลอกลิงก์นะครับ มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณ ไลค์ที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ 100 ไลค์นะครับ จากนั้นก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับ แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อมาให้เราด้วยนะครับ หากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอย support เราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้สั่งซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นบริการลิงก์ปริมาณและค่าบริการนะครับ หากเพื่อนๆต้องการย้อนดูรายละเอียดพวกนี้นะครับ สามารถมาย้อนดูในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยคลิกจากตรงนี้เลยนะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับ บริการนะครับ ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็สถานะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงรอดำเนินการนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์ก็จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ในช่วงรอดำเนินการที่ผมจะมาอธิบายนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาดูวิธีการเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 6 ช่องทางด้วยกันนะครับ จะเป็นสแกน QR code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ แล้วก็ต้องอัปโหลดสลิปด้วยนะครับ ภายใน 15 นาทีนะครับ ไม่งั้น เงินจะไม่เข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ True Money Wallet นะครับอั่งเปา Wallet นี่ก็เป็นการติดต่อ ส่งอั่งเปาผ่านแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นทางเหรียญคริปโตนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกถึง 4 สกุลเงินด้วยกันนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money ที่จะเป็นเหรียญ USD นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ได้จากด้าน ช่องทางนี้เลยนะครับ มีตอนนี้มีให้เราเลือกนะครับ เป็น Google Play นะครับ เป็น Android นะครับ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาการ App Store อยู่นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งทุกแพลตฟอร์มก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถเลือกหมวดหมู่ แล้วก็สามารถคลิกดูบริการได้นะครับ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดของบริการแต่ละบริการได้นะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ใครสนใจแบบไหนนะครับ ก็มีหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG นะครับ Twitch Instagram Google นะครับ ก็มีนะครับ หรือจะเป็นทาง LINE ก็มีนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็คัดลอกลิงก์นี้ส่งต่อคนอื่นนะครับ ก็จะได้อัตราค่าแนะนำ 5% จากยอดค่าใช้จ่ายนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้นะครับ ว่าตอนนี้ยอดเงินของเรามีอยู่เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็เบิกไปแล้วแล้วเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็ลองทำกันดูได้นะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ ก็ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินด้านบนเลยนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางตั๋วช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทาง LINE นะครับ ก็สามารถแอดเข้าไปแล้วก็ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีแอดมิน support ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ทางชุดตั๋วช่วยเหลือนะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นการฝากข้อความนะครับ ก็จะเป็น เลือกหัวข้อนะครับ ที่เราเกิดปัญหานะครับ แล้วก็รหัสคำสั่งซื้อของเรานะครับ แล้วก็คำร้องขอนะครับ ก็จะเป็นการอย่างเช่น ยกเลิกนะครับ การเร่งนะครับ หรือการซื้อนะครับ ไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์รายละเอียดตรงนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็สามารถฝากรูปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบกลับเราทางด้านขวานี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ว่าขึ้นยังนะครับ
ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็เวลาก็ผ่านไปแค่ประมาณ 2 นาทีนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่าเป็นคนไทยจริงหรือเปล่านะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์เป็นคนไทยแท้แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครแล้วเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ